ครับวิธีผูกตะขอเบ็ดสองดวงนะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็อีกเอาอีกปลายอีก ข้างนะครับ นะครับมาใส่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็หมุนนะครับประมาณ สามสี่รอบห้าห้ารอบก็ได้ครับ นะครับ หมุนนะครับประมาณสามสี่รอบนะครับ ก็ดึงนะครับดึงดึง ดึงให้แน่นๆนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ไป นี่ครับ ไปนะครับส่วนไป เอ็นนะครับ ห้ามห้ามห้ามเกินตรงนี้นะครับ นะครับห้ามเกินตรงนี้ เนี่ยครับที่ได้ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ เอาอีก ตะขอเบ็ดนะครับ มาใส่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็ผูกเหมือนกันนะครับห่าง ตะขอเบ็ดนะครับห่างกันประมาณหนึ่งมวนบุหรี่นะครับก็ผูกเหมือนกันครับเอาอีกข้างมาใส่นะครับแล้วก็ นะครับ ผูกเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ผูกเหมือนกัน หมุนนะครับประมาณ สามสี่ รอบนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หรือขยับขึ้นอีกก็ได้ครับ ให้มันห่างประมาณหนึ่งมวนบุหรี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะผูกให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ ผูกประมาณนี้ครับนี่ มันจะพอปลาย ให้พอดีตัวเบ็ดนะครับ อีกปลายนะครับใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับประมาณ สามสี่ รอบนะครับ หมุนใหม่ครับ นะครับหมุนประมาณ สามสี่ รอบนะ แล้วก็ดึงเลยครับ นี่ ดึงเลย นี่ ดึงให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ให้มันห่างประมาณ มวนบุหรี่นะครับหนึ่งมวนบุหรี่นะเนี่ยให้มันห่างประมาณนี้ครับ แล้วก็จับเลยครับ สี่ห้ารอบก็ได้ครับ สามรอบขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ นี่ครับ ถ้ามันเป็นห่วงนะครับ แล้วก็สอดใส่ห่วงนะครับ นะครับ สอดใส่ห่วง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนนี่ ส่วน ปลายเอ็นนะครับ แล้วก็ ทำเป็น เป็นปมไว้ครับ ทำเป็นปมไว้ เพื่อจะใส่กับลูกปัดนะครับ หรือไม่ทำเป็นปมก็ได้ครับ ทำอีกแบบ เอาใส่แบบอีก อีกเงื่อนอีกแบบก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดครับ อ่ะก็พอไว้แค่นี้นะครับ สงสัยต้น สงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราจะกลับมาตอบนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ โอเคครับ